ตอนนี้อยู่ที่สถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกนะครับ วันที่ 17 ธันวาคม 2567 ขบวนที่เห็นในภาพเป็นขบวน 276 นะครับ จะออกจากสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกประมาณ 14นาฬิกา50นาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีขบวนพิเศษ มอบหมอนรถไฟมือสองนะครับ หมอนเก่าของการรถไฟแห่งประเทศไทย จะมอบให้กัมพูชานะครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่ 38 นะครับ เที่ยวสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ มาแล้วนะครับ ขบวนรถหมอนที่ 2111 นะครับ จากสถานีรถไฟวิหารแดงนะครับ มาถึงสถานีด่านพรมแดนบ้านคลองลึกแล้วนะครับ เตรียมจะส่งหมอนให้ประเทศกัมพูชานะครับ ได้รถจากฮิตาชิหมายเลข 4519 นะครับ ทั้งหมด 26 คันนะครับ แล้วก็จะมีตู้คอนเทนเนอร์ใส่อะไหล่พวกกิ๊บล็อก พวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้พนักงานรถจักรกำลังปลดขอบพ่วงนะครับ เตรียมเดินหน้าไปที่สะพานนะครับ แล้วก็ตัดรถจักรเข้าต่อท้ายขบวน 276 นะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวรถจักรจะมาต่อท้ายตรงนี้ไปแล้วครับ รถจักรเดินหน้าไปที่สะพานแล้วฮะ รถจากฮิตาชิของไทยนะครับ ถอยมาเตรียมเข้า รางหลีกแล้วนะครับ ต่อท้ายขบวน 276 นะครับ แล้วก็จะมีรถจักรของกัมพูชามาพ่วงต่อลาก รถหมอนเข้าไปในยังประเทศกัมพูชาอีกทีนะฮะ ทางฝั่งกัมพูชาเห็นไกลๆก็เปิดประตูรั้วพร้อมแล้วนะครับ หมอนปูนเก่าที่ให้กัมพูชานะครับ ที่เห็นตรงหน้านะครับ 1บทตนะครับ 1คันจะมี 5 กองนะครับ กองละ 32 กองนะครับ 5 กองก็ 160 นะครับ แล้วก็มี 26 บทต 26 คันนะครับ นะลองเอาไปคูณดูนะครับ เห็นไกลๆนะครับ ชาวบ้านกำลัง ขนของแล้วก็เดินผ่าน กลางขบวนรถเลยนะครับ เนื่องจากว่า ขบวนรถยาวผ่านทางตัดนะครับ ชาวบ้านประชาชน อาจจะรอไม่ไหวครับ กำลังเดิน ขึ้นมาบนขบวนนะฮะบนหมอนปูนเลย ตอนนี้ท้ายขบวนยาวเลยทางตัดไปแล้วนะฮะ รถจากฮิตาชิ 4519 นะครับ จอดต่อท้ายขบวน 276 อยู่นะ เดี๋ยวรอรถหมอนเข้าประเทศกัมพูชาไปปุ๊บนะครับ ตัวรถจากฮิตาชินะครับจะ เดินหน้าไปยังสะพานอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ เดินกลับไปพักรถที่สถานีรถไฟอรัญญประเทศนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะเดินตัวเปล่า กลับไปยังแก่งคอยนะครับ สภาพหมอน ก็ยังมี บางชิ้นสมบูรณ์อยู่นะครับ บางชิ้นก็มีรอยแตกนะ คิดว่าเดี๋ยวทางกัมพูชาเวลาเอาไปใช้ก็คงจะไปคัดเอาอีกทีนะครับ ชิ้นที่สมบูรณ์ที่สุด ไปใช้งาน มาแล้วนะครับ รถจักรของกัมพูชานะครับ เดินตัวเปล่าจากปอยเปต กำลังจะผ่านสะพานคลองพรหมโพธิ์นะครับ มาต่อขบวนรถหมอนที่ฝั่งไทยแล้วนะ รถจากกัมพูชา YDM 4นะครับ หมายเลข 6657 นะครับ ต่อขบวนอยู่นะครับ พนักงานกำลังต่อท่อลมอยู่นะครับ ขบวนรถหมอนเตรียมเข้ากัมพูชาแล้วนะครับ เที่ยวสุดท้ายของปี 2567 นะครับ มาแล้วครับ เจ้าหน้าที่ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ตามกำหนดเดี๋ยววันที่ 20 นะครับ เดี๋ยวทางกัมพูชาจะเอาบทตทั้ง 26 คันนะครับ เอามาคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรถจักรจากของไทยเราเนี่ยครับ มารับกลับ ก็มีเครื่องอะไหล่นะครับ อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ท้ายสุดนะครับ เป็นตู้เล็กๆ สองตู้นะครับ อยู่บนบทตท้าย โอเคครับ ข้ามสะพานคลองกรมโหดไปแล้วนะ เข้าสู่ฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาแล้ว